ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมครูเดียใน Channel จารย์เดียนะครับ วันนี้ก็จะมา พาทุกท่านนะครับ ลองทดลองยิง Double Tap นะครับ ครับต้องเท้าความไปถึงในตอนที่ผมเคยเรียนหลักสูตรการยิงปืนระบบต่อสู้นะครับของตำรวจภูธรภาค 4 นะครับ ก็ได้เรียนรู้วิธีการ ยิงปืนนะครับแบบ Double Tap นะครับหรือการยิงปืน 2 นัดต่อเนื่องนะครับเพื่ออะไร ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ การยิง Double Tap สำหรับนักกีฬาแล้วก็เพื่อป้องกันตัวนั่นเองนะครับสำหรับนักกีฬาเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วว่าจะต้องยิงรวดเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับรวดเร็วแล้วก็แม่นยำ ถ้าเป็นการยิงแบบป้องกันตัว นะครับก็จะเป็นการทำให้ คู่ต่อสู้หรือว่าโจรผู้ร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายเรานั้น เกิดอาการ ช็อกนะครับเกิดอาการช็อก ถ้ามีการยิง 1 นัดนะครับ อันนี้คู่ต่อสู้ก็ยังอาจจะยังไม่หยุดพฤติกรรม หรือยังไม่ยับยั้งการกระทำนะครับที่จะเข้ามาทำร้ายร่างกายของเราแล้วก็ครอบครัวของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นการยิง 2 นัดต่อเนื่องนะครับ ก็จะทำให้คนที่ถูกกระทำนั้น รู้สึกช็อกนะครับ แล้วก็อาจจะหยุดพฤติกรรมไปได้นะครับ บางท่านบอกว่าทำไมไม่รัว 10 นัดไปเลย การรัว 10 นัดนั้น มันจะทำให้ความแม่นยำของเรานั้นตกลงไปเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นการยิง double tap คือยิง 2 นัด ปั้งปังเว้นวรรคปั้งปังแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ 10 นัดก็ยังได้นะครับ ต้องขออภัยนะครับ วันนี้ภาพและเสียงอาจจะยังไม่ตรงกันเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากผิดพลาดทางเทคนิคในตอนที่เดินทางไปสนามยิงปืนนะครับ ไมค์อาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ภาพและเสียงไม่ตรงกัน เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกยิง double tap กันนะครับ ก็จะดูภาพไปแล้วก็ฟังบรรยายไปด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่สัมพันธ์กันเท่าไหร่นักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าการยิง double tap นั้นเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้าเป็นแนวสนามยิงปืนนะครับ ก่อนอื่นก็เคลียร์ปืนก่อนนะครับ ค้างสไลด์ เช็คว่าไม่มีกระสุนในรังเพลิงลั่นไกไปในทางที่ปลอดภัย ก่อนอื่นนะครับ เราต้องดูระยะไก ของเรานะครับ ว่าระยะลากไกของเรานั้น สั้นยาวเพียงใดนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องดึงสไลด์นะครับ เพื่อขึ้นลำ นะครับ ถ้ากระสุนเข้าไปอยู่ในรังเพลิงแล้ว ไกก็จะง้างออกมาแบบนี้นะครับ เราก็นำนิ้วแตะเข้าไปที่หน้าไกนะครับ แล้วก็ค่อยๆลาก นะครับ ลากมาเรื่อยๆ จนถึง ในส่วนที่เขาเรียกว่าวอนะครับ วอหรือส่วนที่ก่อนที่จะเกิดการลั่นไก ถ้าเราลากอีกนิดเดียวนะครับ ไกก็จะลั่นออกไป นะครับ อันนี้คือจุดที่เราจะต้องฝึกนะครับ เป็นการ dry fire เราอาจจะใช้กระสุนดัมมี่ประกอบด้วยก็ได้ แต่อันนี้ผมยิงแบบยิงแห้งไม่มีกระสุนดัมมี่นะครับ ถ้าท่านใดอยากจะฝึกก็สามารถฝึกที่บ้านได้นะครับจากนั้นเราก็อุบไกไว้ขึ้นลำอีกรอบนะครับ อุบไกไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆปล่อยนะครับ ขึ้นลำเสร็จก็ค่อยๆปล่อยนิ้ว มือออกไปยังจุดที่ reset นะครับ จุด reset สังเกตง่ายๆมันจะดังแก๊กนะครับ เราไม่ต้องปล่อยมือออกไปสุดนะครับ เราค่อยๆปล่อยไกลออกไปในจุด reset มันจะดังแก๊กนะครับ จากนั้นเราก็ลากไกต่อนะครับ ดึงไกเข้ามานะครับ ในจังหวะที่ ถึงวอลแล้วก็ลั่นออกไป นะครับ แบบนี้ ฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นลำ reset ลั่นไก นะครับ ขึ้นลำ ไปจุด reset ลั่นไก นะครับ เพื่อให้เราไม่ต้อง เริ่มกระบวนการใหม่นะครับ ไปยังจุดที่ เริ่มต้นใหม่นะครับ ถ้าท่านปล่อยไกไม่อุบไกไว้นะครับ ท่านก็จะต้องเริ่มรอบใหม่ทำให้ยิงซ้ำนัดต่อไปได้ช้าลงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาฝึกกับ กระสุนจริงดูนะครับ ทีละ 2 นัดนะครับ แล้วก็มาดูกลุ่มว่ากลุ่มมันจะประมาณไหนนะครับ ซึ่งผมจะกำหนดไว้ว่าให้อยู่ในกระดาษ A4 นะครับ ถ้าอยู่ในกระดาษ A4 ระยะประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับการฝึกยิง Double Tap นะครับ เราหุบไกไว้แบบนี้นะครับ การขึ้นลำครั้งต่อไปเราจะได้เกิดการ reset นะครับผม เดี๋ยวไปชมตอนที่ยิงกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตบรรจุกระสุนก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ การยิง Double Tap เนี่ยต้องยิงทีละนัด 2 นัดต่อเนื่องนะครับ ผมบรรจุกระสุนไปก่อน 2 นัดเบื้องต้นนะครับ ใช้กระสุนลูกซ้อม แต่ว่ามันเป็นกระสุนจริงนั่นแหละครับ แต่เราเรียกว่าลูกซ้อมไม่เฉยนะครับ จากนั้นก็บรรจุเข้าไปใน magazine แล้วก็เอา magazine เข้าไปในตัวปืน ในลักษณะ condition 2นะครับ condition 2 ก็คือยังไม่ขึ้นลำ พอผมจะขึ้นลำปุ๊บนะครับ ผมก็จะทำการยิง ออกไป 2 นัด แล้วมาดู กลุ่มกันว่า ยังจับกลุ่มในกระดาษ A4 หรือไม่นะครับ ระยะประมาณ 8-19 เดี๋ยวลองดูนะครับผม ต้องขออภัยจริงๆครับ เสียงอาจจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวลองดู ก็ลองฝึกแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นกระดาษเป้ากระดาษ A4 สามารถพกจากบ้านไปก็ได้นะครับ เป้ากระดาษ A4 พร้อมนะครับ เริ่ม ขึ้นลำ โอเค อันนี้แบบยิงแบบช้าๆให้ดูก่อนนะครับ ว่าการยิง Double Tap เป็นยังไงนะครับ ต้องอยู่ในลักษณะ reset ไกนะครับ เคลียร์ปืน ดึงสไลด์3ครั้ง ปลด ส่องดูในรังเพลิงไม่มี กระสุนนะครับ ลั่นไกไปในทางที่ปลอดภัย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาทำคลิปให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันเลยนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในกระดาษ A4 ทั้ง2นัดนะครับ อันนี้ยิงแบบช้าๆประณีตนะครับผม ถ้าสมมติว่าอันนี้คือร่างกายคนนะครับ ข้างบนสมมติว่าข้างบนเป็นปอด ข้างล่างเป็นลำไส้หรือว่าเป็นกระเพาะอาหารอะไรเงี้ย ก็อาจจะ เกิดอาการช็อกได้นะครับ อันนี้คือวิธีการยิง Double Tap คราวนี้ผมจะยิงต่อเนื่อง 4 นัดให้ทุกท่านดูนะครับ ต่อเนื่อง 4 นัดนะครับ เว้นเป็นชุดชุดละ 2 นัดนะครับ แต่จะใส่กระสุนไปทั้งหมด 4 นัดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะลองยิงแบบ Double Tap ดูแล้วมาดูกลุ่มว่ายังอยู่ใน กระดาษ A4 ไหมนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือท่านจะต้อง คุมปืนให้ดีนะครับ ล็อกข้อมือให้ดี นะครับ ถ้าท่านไม่ล็อกข้อมือเนี่ยโอกาสที่กระสุนมันจะออกจากกระดาษ A4 มีสูงมากนะครับ พร้อมนะครับ เริ่ม นะครับอันนี้ผมพยายามให้มันเร็วที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็เร็วได้เท่านี้นะครับ เนื่องจากผมไม่ใช่นักกีฬานะครับ เป็นแค่ผู้ที่มีความสนใจในด้านอาวุธปืน แล้วก็อยากจะยิงปืนไว้เพื่อป้องกันตัวนะครับ ก็จบหลักสูตรการยิงปืนเพื่อป้องกันตัวนะครับ ก็คือเป็นหลักสูตรระบบต่อสู้ ก็ได้กลุ่มประมาณนี้ครับ ยังอยู่ในกระดาษ A4 นะครับ ทั้ง 6 นัดนะครับ 2 นัดที่เรายิง แล้วก็ 2 นัดล่าสุดที่ผมยิงเนี่ยก็อย่างนี้เลยนะครับ กลุ่มก็โอเคเลยนะครับ ถ้าอยู่ในกระดาษ A4 แบบนี้ก็ถือว่า โอเคผ่านนะครับ เป็นที่พอใจนะครับในการยิง Double Tap ท่านใดที่อยากจะนำไปฝึกก็สามารถเอาไปฝึกได้เองที่สนามยิงปืนใกล้บ้านท่านนะครับ แล้วก็ถ้าท่านยังไม่เคยยิงปืนนะครับ ยังไม่เคยสัมผัสปืนก็แนะนำว่าให้เริ่มจากพื้นฐานก่อน นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียน คอร์สยิงปืนพื้นฐานกับผมนะครับจารย์เดีย นะครับ สามารถเข้ามา สมัครได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แฟนเพจไว้ให้ทักมาที่แฟนเพจเลยนะครับ ก็มาคุยกันนะครับ ก็คิดซะว่าเป็นการสนับสนุนช่อง แล้วก็สนับสนุนค่านมค่าขนมให้ลูกสาวลูกชายของจารย์เดียนะครับ หลายๆท่านก็จะสอนยิงปืนไม่เหมือนกันนะครับ มีเทคนิควิธีการที่แตกต่างกันออกไป ส่วนผมก็จะมีเทคนิควิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลองมา พูดคุยกันดูนะครับ ว่าทำไมผมต้องทำหลักสูตรออนไลน์ออกมานะครับผมอย่าลืมนะครับ อดทนต่อความเจ็บใจยกมือไหว้ให้ไวกว่าชักปืนสำหรับวันนี้ Channel จารย์เดียขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ